จัดไป
Nate Goyard.
สวยเจ็ดร้อยสิบ กินนิ่มเฮียแล้วสองร้อยมาต่อพันหนึ่งแล้ว free spin เข้าต่อเฮีย free spin รอบที่ห้าเอาเฮ้ยเราสองเราสามพันแล้วนี่ เออเกินหรือเปล่าเฮ้ยมันง่ายเกินหรือเปล่าไอ้เหี้ยถอดสมองเล่นเลยน่ะถอดสมองเล่นสล็อตเป็นไงล่ะสัตว์เหี้ยรวยเละโอ้โหเฮียถ้าโล่ลงช่องแรกนะไอ้สัตว์กูรวยแม่งไม่ลงวะสัตว์แม่งจะเกมแม่งมึนอะไรอ่ะโหแล้วโล่ถ้าโล่ลงช่องแรกก็รอบนี้กูรวยจริงถ้าลงทรงแทนนักรบอ่ะไอ้เหี้ยช่องสองอ่ะแล้วเรากินนิ่มไปครับสี่พันสี่ <coughs> สวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่องรู้งี้กุถอนนะวันนี้กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกมโรม่าเหมือนเดิมนะทุนน้อยด้วยวันนี้มากับทุนสองร้อยนะจะแตกเท่าไหร่ลองไปดูกันเลยกูว่างานเนี้ยหนัก <laughs> วันนี้ผมก็เล่นกับเล่นตอนประมาณบ่ายสองได้คือมันต้องเล่นตอนบ่ายแล้วเกมเนี้ยห้ามห้ามเล่นตอนเย็นเด็ดขาดเลยนะเกมนะแล้วใครอยากรู้ว่าผมเล่นอยู่ที่ไหนประจำนะผมส่งลิงก์ไปด้านล่างให้นะครับผมเล่นประจำเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยเพราะแบบไม่กล้าไม่กล้าเปลี่ยนไปไหนอ่ะกลัวกลัวโดนกลัวโดนกลัวโดนบิดเงินก็ผมก็เล่นอันนี้ก็ได้เงินตลอดนะแบบว่าเขาก็โอนให้แบบรวดเร็วไปอยู่เกมโรม่าด้วยทุนสองร้อยวันนี้เบ็ดไปตอนแรกครับสิบสามบาทอ้าวสิบห้าเดี๋ยววะกดเพลินไปสิบห้าบาทชิวๆเราเปิดตอนแรกกดเทอร์โบด้วยจังหวะนี้แตกคือกูบอกเลยเกมโรม่ารอบแรกมักแตกเสมอแต่มันแตกไม่เยอะจริงเนี่ยตอนเปิดเข้าเกมแรกๆอะแตกเสมอเว้ยมึงจำคำกูไว้เลยแล้วจะเกลือไปช่วงหนึ่งเป็นทุกรอบไอ้เหี้ยตามสเต็ปเดี๋ยวแล้วก็ต้องเราก็ต้องแบบคือมันก็มีแบบพวกสูตรสูตรสูตรสล็อตนะคือแต่ละที่อ่ะจากจากแบบพวกแบบช่องดังๆเงี้ยคือมันก็แค่แบบว่าหลักการเดียวกันหมดอะคือมึงแค่ bet รอรอเข้า super win รอเข้า mega win อะไรพวกเนี้ย ขอให้เงินไม่หมดก่อนอะไอ้เหี้ยยังก็ได้ต้อง bet ไปเรื่อยๆก่อน คือคนที่เล่นสล็อตแล้วเสียตังค์คือแบบมึงหมดตูดก่อนจะเข้าพวกนั้นอะ ไม่เวลาตอนเข้ามึงเสือกไปลด bet อะไรเงี้ยก็แตกดิรอเหี้ยอะไรอะ ไปครับตอนนี้แม่ง เฮ้ย เหลือร้อยสิบห้าเฮ้ยเว้ยตอนแรกมาถังร้อยตอนนี้เหลือร้อยสิบห้า เดี๋ยวครับแล้วมันก็เริ่ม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 จะเกลือหรือเปล่า ไป ไปรุ่น ยาฮู ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์ขำๆพูดคุยได้ปกติเลยนะแล้วคนที่ยังไม่เข้ากลุ่มเฟซฝากเข้ากลุ่มเฟซด้วยครับผมแปะลิงก์กลุ่มเฟซไว้ด้านล่างนะชื่อชื่อกลุ่มว่ารู้งี้กุถอนนะกลุ่มเฟซ แล้วจัดไป ฝากกดติดตามช่องเซียนตุ่นด้วยนะครับเป็นช่องของพี่ผมเองแบบเขาแบบมีแจกรางวัลตลอดทุกวันนะ แต่ผมผมผมนานๆทีมาแจกนะ แบบไม่ค่อยว่างแบบนานๆทีมาทำแบบว่างก็มาทำขำๆอะไรเงี้ย แต่พี่ผมทำทุกวันไลฟ์สด ไปดูกันได้เอาคนที่ว่างๆอ่ะ พี่ผมมารู้สูตรเยอะเซียนเลยอ่ะเซียนตุ่นเลยอ่ะ ไป จริงว่าพี่ผมบอกว่าตอนนี้โรมาแม่งแตกดีผมก็เลยลองมากดดูสวยสี่ร้อยเฮีย เอาดีสัตว์ mega win มาแล้ว super win มาต่อ รอดูเลยเดี๋ยว super win จะมาต่อแต่อีกสักกระแป๊บ ก็ว่านะมันจะไม่มาติดกันเว้ย ไป สวยละลา free spin เข้าส่วนมาก mega win อะ free spin จะเข้าเร็วเว้ยจะเข้าติดติดกันเลย ตาม step อยู่ละ แล้วมารอบแรกต้องมีรอบสองรอบสามจะมาติดติดกัน free spin อะไม่ก็โบนัสโบนัสเข้า ไป free spin เฮ้ยเฮียเว้ย ทั้งแถบ อ่า สุดว่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮีย ระบายลงมาไม่มีไปต่อ สวยร้อยเก้าห้าไอ้เฮีย big win มาดิ เฮ้ยเอาดิสัตว์ ไปครับได้สามร้อยเจ็ดห้าโอ้โหโคตรคุ้มลงไปสิบห้าบาทได้สามร้อยเจ็ดห้า ไปแปดร้อยห้าสิบแล้วเราชิวเพิ่ม bet เลยเวลาแตกอ่ะไป เวลาแตกอ่ะเกมอื่นอ่ะลด bet นะแต่เกมโรม่ามึงเพิ่ม bet ไปเลยถ้าแตกแล้วอ่ะ อ่ะดูดูสองร้อยสวยไปต่อ ตาม step จากการลงมาต่ออืมลงมาผิดช่องไอ้เหี้ยลงช่องแรก เว้ย นี่จะขึ้นพันแล้วเมื่อกี้แล้วเราก็กลับลงมาเจ็ดร้อยนี่ ตามสูตร super win กันเดี๋ยว super win เข้าแน่นอนเป็นตามเนี้ย แบบเบ็ดได้เงินมาปุ๊บแล้วก็เหลือเท่าเดิมแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็เหลือเท่าเดิมเนี่ยตามนี้เลย เป๊ะ เราปาฏิหาริย์ กูบอกเลย เราปาฏิหาริย์อย่างเดียว เอ๊ะ อ้าวเฮ้ยเริ่มเกินแล้วนี่ องุ่นต่อ โลลงมาต่อ ไอสัตว์โลไม่ลงช่องแรกสัตว์สิงโตเสือกลงไอ้เหี้ยนี่มึน สวย <gasps> โล free spin มาไหมน่ะ free spin มา free spin มา และและไม่มาต่อไอสัตว์เอ้ยหวังนะไอ้เหี้ยตอนแรกกูคิดขวานแม่งมาละ ไปครับ free spin free spin รอบสองเรานะมันน่าได้มาสักสามรอบอะ ตาม step <laughs> วายไม่แตกไอสัตว์ เป็นไปได้ไงอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้แตกอย่างละรอบแตกอย่างละรอบดู แต่ไม่ไร free spin เราได้ตังฟรีสัตว์เพิ่งเห็นห้าร้อย เว้ยเฮียพันหนึ่ง โคตรชิลคือมันเล่นโคตรง่ายอ่ะตอนบ่ายอ่ะคือแบบเล่นชิวๆอ่ะถอดสมองเล่นเลยอ่ะตอนบ่ายอ่ะ มึงลองไปกดโรม่าตอนกลางคืนเลยนะแล้วมึงลองมาพิมพ์บอกในคอมเมนต์กูดูว่าเป็นไง ไอ้เหี้ยอย่าไปหากดได้ตอนคืนแม่งยังเหนื่อยเลยสัตว์แต่โอกาสได้มันก็มีนะแต่มันได้ยากไอ้เหี้ยคนเล่นเยอะ ไปโลโลไม่แตก สวยเจอกัน โลมาต่อ อืมนั่นไงสัตว์มาต่อทีไรแม่งลงผิดช่องตลอดเลย ไปครับร้อยห้าสิบ ใจร้อนครับเพราะเราทุนแค่สองร้อยเราไหวละ ไม่หมดตุดก็ปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละ สวย free spin เข้ารอบที่สาม เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเฮเลย free spin เข้าสามรอบแล้วนะ ตามสูตรเลย หกร้อยชิวๆไอ้เหี้ยกินนิ่มๆล้างองุ่นกูไม่ลงช่องแรกหลังกูงง กูอยากได้แบบมงกุฎทั้งแถวมันจะเป็นไงวะสัตว์เคยได้แบบเกือบเคยได้อะเกือบทั้งแถวอะแต่มันอีกอันนึงมันขึ้นไปด้านบนอะ แม่งโคตรรวย เฮ้ย อ้าว สวยเจ็ดร้อยสิบ ชิวๆครับขึ้นสองพันชิวๆละ เฮ้ยเฮ้ยเฮียอยากตีสิงโตน่ะ สิงโตแม่งหลบเก่งเก่งมันเป็นเฮียเลย ใจกันลงมาอย่างสวยแต่แม่งช่องสามไม่มีสักอันไอ้เฮียทำไปได้ยังไงเกมมันทำไปได้ยังไง เออแล้วใครใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมมีกิจกรรมนะคือ พิมพ์คอมเมนต์คำคมเลย คำคมอะไรก็ได้อะที่ขำๆอะผมถูกใจไหนผมแจกเลย ผมทักผมทักไปแจกเลย ถ้าผมถูกใจอันไหนนะ ฝากแล้วก็กดไลค์ด้วยเฮีย สวย เฮียนักรบสาวเจ็ดร้อยเฮียโคตรชิลแล้ว free spin มาต่อไอ้เฮียจังหวะนี้ แม่งโคตรสุด คนที่เข้ามาดูหน่อยฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับโอ้โห free spin ไม่แตกเลยแต่สวยเราได้มาเจ็ดร้อยชิวๆนะลงไปร้อยห้าสิบได้มาเจ็ดร้อย เราขึ้นสองพันหนึ่ง วันนี้เอาสักเท่าไหร่เดี๋ยวสามพันก็พอเฮีย ทุนสองร้อยสามพัน เฮ้ยเฮ้ยเกลือเกลืออย่างงี้มึงรอดู กูบอกเลยเกลือเกลืออย่างงี้รอดูเลย เว้ยเว้ยอย่าว่า อย่าว่าว่าเราจะหมดตรด ไป และโลโลไม่ลงสัตว์ เฮ้ยก็ต้องรอปฏิหารละจังหวะนี้ คือใครที่คอมเมนต์คำคมอะไรผมถูกใจผมผมจะไปตอบในใต้คอมเมนต์นะแล้วผมแจกเลยเครดิต เครดิตร้อยเลยผมแจกเลย อย่าลืมทำกันด้วยเด้อ คนที่เข้ามาดูเราก็ต้องกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วผมจะเข้าไปแจกในกลุ่มเฟซนะ ก็ใครที่เข้าใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากเข้ากลุ่มเฟซไว้ด้วยฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ จัดไป free spin มาอีกรอบรอบที่สี่ เฮียเข้า free spin โคตรบ่อย แม่งไม่เหมือนเกมอื่นเฮีย แต่เกมอื่นเข้า free spin นี่แบบหวังรวยนะแต่เกมเนี้ยเฉยๆเฮียนานๆทีแตกอะ free spin อะพูดตามตรงเลยเกมเนี้ย เกมนี้หวังโบนัสเฮ้ยสวยเฮียเนี้ยรวย รออะไรอะ สมพรปากเป็นไงล่ะสัตว์ไม่แตกเป็นไงล่ะพันสี่ ไอ้เฮียเอาดีสัตว์จังหวะนี้พันสี่ชิวๆครับน้องๆ สองพันกลับมาสองพันเหมือนเดิม เฮียหวัดเสียวนะสัตว์เมื่อกี้ลงไปห้าร้อยอ่ะหวัดเสียวเลยนะ ไปครับ สักสามวันก็พอแล้วเฮีย ชิว แต่ข้อห้ามโรม่าคือห้ามเล่นตอนกลางคืนเด็ดขาดเลยนะคือทุกทุกช่องทุกช่องเขารู้กันนะ คนที่เล่นโรม่าบ่อยๆเขารู้กันหมดห้ามเล่นตอนกลางคืนเด็ดขาดเลยต้องเล่นตอนบ่ายๆตอนเช้าๆจัดไป สวยเจ็ดร้อยห้าสิบ กินนิ่มเฮียแล้วสองร้อยมาต่อพันหนึ่ง แล้ว free spin เข้าต่อเฮีย free spin รอบที่ห้า เอาเฮ้ยเราสองเราสามพันแล้วนี่ เว้ยเกินหรือเปล่า เฮ้ยมันง่ายเกินหรือเปล่า ไอ้เหี้ยถอดสมองเล่นเลยน่ะ หัดสมองเล่นสล็อตเป็นไงล่ะสัตว์ เหี้ยรวยเละอู้เหี้ยถ้าโล่ลงช่องแรกนะไอสัตว์กูรวย แม่งไม่ลงวะสัตว์ แม่งเมื่อกี้ เกมแม่งมึนอะไรอ่ะ โหแล้วโล่ถ้าโล่ลงช่องแรกก็รอบนี้กูรวยจริง ถ้าลงตรงแทนนักรบอ่ะไอ้เหี้ยช่องสองอ่ะ แล้วเรากินนิ่มไปครับ สี่พัน สี่พันชิวๆเราจบสี่พันวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันสี่พันโคตรคุ้ม ทุนสองร้อยเล่นได้สี่พันนะแล้วก็มีกิจกรรมนะให้คน มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วย แล้วผมจะตามแจกนะคำคมแล้วได้คำขำพิมพ์มาเลย ถ้าผมถูกใจผมแจกแน่นอน แจกแบบทุกคนเลยอะ คำคมอะขอให้พิมพ์ แล้วฝากกดเข้าเข้ากลุ่มเฟซด้วยนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนมาดูใหม่ก็วันนี้เราก็ชิวๆนะโรม่าก็เล่นตอนผมเล่นตอนบ่ายสองนะตอนนี้ก็ เพิ่งบ่ายสองเท่าไหร่เองเนี่ยบ่ายสองสิบนาทียี่สิบนาทีเองอะเหี้ยโคตรชิว ห้ามเล่นตอนกลางคืนเด็ดขาดนะย้ำเลยนะห้ามเล่นตอนกลางคืนนะ ไปเหี้ยโคตรชิว โอ้โหโคตรเวอร์ไอ้เหี้ยสองร้อยแตกสี่พันนะถอนละเด้อตามไปกินขนมก่อน